จะเอาอะไร เดี๋ยวพาไปซื้อเอโปะ
เดี๋ยวคันมันได้ที่ให้
มาเด้อมาสอยดาววัดพูนทรัพย์เด้อจ้า
บอกอีเอลเนี่ย
ได้เสียเชิดงามงาม ได้เฉ่งเล็กพร้อม ค่ะ ของหลายเลยค่ะพัดลมตั้งว่าหลายตัว ของเยอะแยะเลย เสื้อผ้า
ขนม
ขนม
แปรงสีฟัน
มาเด้อค่ะมาร่วมทำบุญกับวัดพูนทรัพย์เด้อ
ได้ใบขับขี่ล่ะได้ใบขับขี่
ญาติพี่น้องญาติโยมก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆค่ะ นางเอาอันนั้นมาให้อ้ายดู ค่ะ อันนี้ก็พอนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ